มาเป็นยังไงบ้าง
ครับ <chuckles> จริงๆเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้เรียนขี่ม้าได้ขี่ม้าจริงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกว่า
ได้ได้
ค่อนข้างถนัด
อันนี้พูดจริง
<laughs> ไม่จริงล้อเล่นครับก็สนุกดีรู้สึกว่าจริงๆตอนแรกเราคิดว่ามันไม่เหนื่อยมันไม่น่ากลัวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ไปขี่น้องจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าโหมันเร็วเหมือนกันเนาะแล้วก็มันเหมือนแบบต้องทรงตัวให้ดีๆเพราะแบบมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเตรียมเตรียมพร้อมที่จะเริ่ม
ใช่ตอนตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ
อะไร
ก็ส่งเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนฟันดาบเรียนขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงท่านอื่นก็มีโอกาสที่ไปเรียนเหมือนกันนะครับ
วินต้องมีเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมนอกจากฝันจากขี่ม้าอย่างภาษาเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนไหม
ตอนนี้ยังมีสองอย่างที่เขาระบุมาว่าต้องเรียนนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใกล้ๆอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ใช่
แล้วพอขี่ม้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้างแบบเหมือนว่ารอบต่อๆไปคิดว่าน่าจะแบบดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับผมว่าเราเราเป็นคนที่ชอบทำ activity อยู่แล้วด้วยครับมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่แบบ get เร็วเวลาเรียนรู้อะไรพวกแบบเกี่ยวกับกีฬาอะไรเงี้ยค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าครั้งครั้งหน้าครั้งครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อย
แฟนๆถามฝากถามมาว่า
ๆครับ
ฮาโลวีนนี้จะได้เห็นวิน
ครับ
ภาพเซตออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นชุดแฟนซี
<laughs> นั่นน่ะสิถ้าเกิดว่าฮาโลวีนปีนี้ควรเป็นอะไรดีล่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูใช่เดี๋ยวรอดูถ้าว่างอาจจะทำเล่นๆเดี๋ยวลองดู
เปิดหมวก อยากให้แฟนๆเปิด
ครับ
ชวนแฟนๆเปิดโหวตอยากเห็นวินเป็นอะไร
ได้เปิดโหวตนะ แต่งเป็นอะไรใช่ไหมแต่งหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูรอดู
เราจะเห็นว่าบทภาพยนตร์ซีรีส์เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะวิน
ครับ
ถ้าสมมติว่ายังมีบทซีรีส์เนี่ยดีๆอยู่อย่างเงี้ยวินอยากจะกลับไปรับเล่นซีรีส์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่าก็ก็แล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่จังหวะมากกว่าอะไรครับแล้วแต่ timing ที่บทนั้นเข้ามาในช่วงไหนด้วยเรามีเวลาทุ่มเทกับบทมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเราทำไม่ว่าจะเป็น project วายไม่วายอะไรคือเราก็เปิดรับหมดอยู่แล้วอะครับเราแค่ดู timing ของณช่วงเวลานั้นมากกว่าที่เหมาะสมใช่
เห็นวินกับแฟนคลับร่วมกันบริจาคเปิดรับบริจาคน้ำท่วม
ครับ อืมครับใช่ครับ
ค่ะอยากพูดถึงนิดนึงขอบคุณแฟนๆ
ได้ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ร่วมกันบริจาคนะครับช่วยเหลือเอ่อชาวเชียงรายกันนะครับผมกับบริจาคของน้ำท่วมที่เพิ่งปิดจริงๆเพิ่งปิดไปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยจริงๆเปิดค่อนข้างเร็วกระชั้นชิดเหมือนกันเพราะว่าเราอยากจะรีบช่วยให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับที่ร่วมกันบริจาค
ทำไมปกติปกติวินทำบริจาคอะไรเงี้ยเป็น เป็นประจำอยู่แล้วเนาะไปร่วมกับแฟนคลับ
ใช่เป็นเป็นเป็นประจำอยู่แล้วครับคือจริงๆอย่างปีก่อนๆเนี่ยเราก็เคยมีโอกาสที่บริจาคเลือดด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราพยายามจะทำกิจกรรมที่เราทำเป็นเขาเรียกว่าประจำประจำของเราอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมีโอกาสได้มีแฟนๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะพาคนที่เรารักเนี่ยไปทำกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ครับ
ฝากให้กำลังใจเอ่อชาวไทยที่ประสบอุทกภัยของเรา
ครับผมก็อยากให้กำลังใจทุกคนครับก็จริงๆณตอนนี้ทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แหละครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ตามก็พยายามช่วยเอ่อชาวเชียงรายทุกคนนะครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็คงเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วครับผมก็ยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แอบถามนิดนึงโปรเจกต์ที่ทำกับน้องหมีเนยเห็นปล่อยมาสักพักแล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็พรุ่งนี้ไงครับผมก็ขออนุญาตฝากได้เลยนะครับ <laughs> ครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะมีอิเวนต์กับน้องนะครับที่ที่ที่ร้านของผมกับร้านของน้องที่อยู่ติดกันพอดีครับก็มาเจอกันหกโมงเย็นได้เลยนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับผมเจอกัน
ฝากเลยฝากเลย ใช่ ไม่มีแล้วเนาะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเนาะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยเราอุบไว้ก่อนถ้าอยากจะฟังเพิ่มติดตามวันพรุ่งนี้ครับ
เออ
<laughs>
โอเคงั้น insert ค่ะ insert ถ่ายรูป
มีเข้ามา
พี่วินขอกล้องบนหน่อยนะคะกล้องกลาง